อื้อหือ
ตัวโตๆหมูอ้วน
แซ่บครับ
นี่ สวัสดีคะ
สวัสดีค่รับสวัสดีพี่น้องป้องไปสู่ขู่สู่คนนะครับมาพบมาพบช่องจ่าชาติทุ่งกุลา
channal ค่ะ
เอามานี่มีเมนูยังมานี่โอ้ <laughs> มีเมนูยังมานี่
<laughs> มื้อนี้ก็มีตำซั่วค่ะตำซั่วตำมั่วค่ะตำปูม้าแต่ว่าหั้งอยากใส่หมูยอค่ะแล้วก็ข้าวโพดค่ะมื้อนี้
พี่น้องคือ
แล้วก็มีเส้นข้าวปุ้นข้างล่างเนาะค่ะเนาะ
ตำเองเลยพี่น้องเลยทานยากเลยหมด
แซ่บแซ่บค่ะมื้อนี้ค่ะโอ้
โอ้พูดอ่ะซ่า ซ่าใช่เหรอ เอาบ่เป็นหยังหรอก
ถาดใหญ่หลายๆค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
มาเสียบๆกันนะพี่น้องเด้อ เอาเลยเนาะ
ว่าหั้นเป็นหยังบ่
เป็นหยังบ่ได้เป็นหยัง
ตดแตก <chuckles>
อื้อหือ
แซ่บคักเด้ออ้วน
อืม
อื้อฮือ
สาใจได้ไหม โอ้ อืม
ถ้าซื้อก็สิหมด500พู้นเนาะอ้วนเนาะนี่
อืม
อันนี้ได้ถาดบักใหญ่เลยค่ะมื้อนี้ นี่
อืม เสียบครับ
ติดใจมื้อนั้นค่ะ มื้อนั้นหั้งมืดค่ะ อื้อฮือ ผักกับแกล้มบ่หลายเด้อค่ะมื้อนี้มีแต่แครอทกับสลัดค่ะ อื้อฮือ
เผ็ดเยอะมั้ย
หือ
เผ็ดเยอะใส่พริกหลายอยู่ อืม
เป็นใดน้อค่ะคลิปซอยจุ๊ถูกใจบ่น้อค่ะเนาะ อืม อื้อฮือ
คักขนาด กระดูกมันก็เอาใส่หลุมแล้วเด้อ อื้อหือ
ตัวโตๆหมูอ้วน
แซ่บครับ
อือฮึ แซ่บคัก
อืม อืม หยุมเส้นดีกว่ากันนะ <laughs> น้องนะ
จั่งว่าเขาเจ้ากินดู๋เนาะอ้วนตำ
อืม อืม อึบอื้อหือพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม โอ้ แซ่บแซ่บ แซ่บๆกันนะพี่น้องเด้อ
อืม มื้อนี้คือบ่ปากบ่เว้า
หือมื้อนี้ฝึกแม่ออก เว้า ให้นำเสนอพี่น้องมั้ง อื้อหือ เมนูนี้เป็นเมนูปราบจ่าชาติเลยพี่น้องเอ้ย ปกติสิซัดแต่ซอยจุเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นเอาไว้ข้างก็ได้มันสิเหม็น เดี๋ยวเขาเหม็น อือฮึ อืม
อืม คักขนาดพี่น้องเอ้ย ปูมันโตเลย
พ่อค้าว่ามีแต่ตัวไข่ไข่บ่
อืม โอ้ย โอ้แซ่บเลยพี่น้อง ข้าวโพดก็หวานครับ อืม อืม
เอ้า คือมิดอิ่มซิมเลยอ้วน
หือ โอ้คักคัก
แซ่บคักเนาะอ้วน
อืม
ฝนตกพากันไปไต่อึ่งเนาะค่ะเนาะ ได้มาตัวเดียวค่ะ ฮ้องอยู่อึ่งอ่างอึ่งอ่าง
อืม ฝนบ่แห้ง
อืม
อืม
อื้อฮือ
อืม
อืม อื้อฮือ
อืม แซ่บคัก <coughs>
สุดยอด
อืม อื้อฮือ แซ่บเนาะ นี่
บรรยากาศดีเนาะอ้วนมื้อนี้
อืม
หลังฝนตก
บ่เอาปานใด
ใต้ต้นชะอมแล้วก็มะนาวนะคะ
ข้างต้น คันใต้มันก็ต้องต้นใหญ่หรอก
เอาใต้ต้นอิหยัง
ต้นนั้นเขาเอิ้นต้นอิหยังวะต้นหางนกยูงบ่
ทรงสิเครียดเด้อค่ะมื้อนี้ อืม หมูอะ
บ่ผิดหวัง
อ้วนตำขายได้เลยเดะนี่
แม่นบ่
อืม
ได้ซื้อเหรอ
หือ
มีคนซื้อบ่
มี เมนูตำเพิ่นสิตำแซ่บเดะค่ะ ถ้าตำอิหยังจั่งซี้
นี่ เอา
อื้อฮือ ไหวบ่
มันหมดแล้ว โอ้เสียงญี่ปุ่นแบบ
อืม อืม
เผ็ดบ่ ใส่พริกบักอย่างหลาย
นี่ มันกุ้ง โอ๊ย มันปู อุ๊ย
โพด ใช่ปะ เสียบท้องเถอะพี่น้องผมมือแรง เผ็ดคัก ลิ้นบางพี่น้องเสมอกินยังก็เลย สุดยอดเลย โอ้ก็คือเสือใส่กล่องข้างล่าง เก็บทรงมาอยู่พี่น้องเผ็ดแห้ง
แฟนคลับกัดแอว อุ๊ย
เนี่ย เนี่ย อืม
โอ๊ย ขี้มูกไหล ข้าวโพดก็แซ่บแซ่บ
โอ้เผ็ดเดียว แตงโมพี่น้อง แก้เผ็ดยังไงบ้าง เผ็ดคัก เนื้อบักย่างไงเลยพี่น้อง เอาจะทำอยู่บ่
อืม
สู้เขาสู้เขา
อืม
บ้านเฮามันแล้งเนี่ย
อื้อฮือ
ฮ้อนๆกินแตงโมเย็น เอาบ่
อืม
อิ่มแล้วบ่
เนี่ยก็สิเล็มต่อ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมช่องจ่าชาติทุ่งกุลาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ผมกับสาวยโสกับการกระทำใดว่าจะที่บ่สุภาพ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC สู่ทุกคนนะครับเด้อ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเป็นกำลังใจให้จ่าชาติกับสาวยโส ให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะพี่น้องเนาะ